ผ่านไปเกือบปี วันนี้มาดูว่า MakerCave เป็นยังไงกันบ้าง เพราะเราเชื่อว่าทุกคนพัฒนาโลกรอบตัวได้ เราจึงไม่หยุดเรียนรู้ ทดลอง มองหาความเป็นไปได้ใหม่ๆ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และเอาสิ่งที่เราเจอมาแบ่งปัน นี่แหละคือ Meplus สวัสดีครับ ผมปลื้ม และขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ MakerCave Tour 2022 เฮ้ ตื่นเต้นไปไหนวะเนี่ย อย่างนี้นะครับ คือเราย้ายมาอยู่ใน MakerCave ได้ประมาณเกินครึ่งปีแล้ว ถ้าใครได้ดูตอนที่ผมแนะนำ MakerCave ครั้งแรกเนี่ย จะรู้ว่าเรามีโปรเจกต์เยอะมากที่เราอยากจะทำที่นี่นะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะเริ่มประเพณีที่อยากทำมานานนะครับ ก็คือประเพณีการทำ shop tour ทุกๆปี ในปี 2022 เนี่ยมาดูกันว่าหลังจากที่เราย้ายเข้ามาเนี่ย เราทำโปรเจกต์ต่างๆ ไปถึงไหนแล้วบ้าง รวมไปถึงผมจะพาไปดูโซนต่างๆ ที่ผมใช้ทำงานว่าผมจัดการกับของแล้วก็ workflow ยังไง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ มันจะเป็นจุดที่อยู่หน้าบ้านเลยนะครับ ก็คือเป็นจุดที่ถ้าเกิดคุณเห็นบ้านตึกเก่าๆอ่ะ มันจะเป็นส่วนที่เป็นชั้นลอยเนาะ มีท่านประธานที่คอยตรวจงานอยู่เสมอนะครับ หลายคนเพิ่งเห็นวิดีโอผมนะบอกตกใจนึกว่าเลิกทำไปแล้ว นี่แสดงไม่ได้กดแจ้งเตือนเลยใช่ไหม ไปกดติดตามไปกดแจ้งเตือนด้วย จะได้รู้เรื่องรู้ราวกับเขาบ้าง เหนื่อยนะปะโถ ส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เราใช้เชื่อมต่อกับโลกภายนอกเนาะ มันก็จะเป็นส่วนที่เราใช้รับพัสดุแล้วก็วัสดุต่างๆ เวลาไม้มาส่งเหล็กมาส่งเนี่ย มันจะต้องมาส่งตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมจะพยายามทิ้งให้มันโล่งๆว่างๆไว้ ยกเว้นไอ้กองเนี่ยนะ กองนี้คือเศษวัสดุที่ผมจะรวมแล้วก็เรียกรถมารับไปทิ้งทีเดียวนะครับ ถ้าหันมาทางนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่เราใช้เก็บของรีไซเคิลนะครับ คือที่ cave ของเราเนี่ยมีทีมเข้ามาใช้งานตลอดเวลาเนาะ เราก็เลยให้ทุกคนเนี่ยแยกขยะที่ตัวเองสร้างเอาไว้นะครับ โดยที่เราทำการแยกตามประเภทของขยะ แล้วก็ตามที่ที่รับขยะประเภทนั้นๆ อย่างพวกกระปุกโปรตีนเนี่ยแอมเวย์เขาก็มีถังรีไซเคิลของเขาเอง ผมก็เลยจะเวลาไปผมก็เอาไปรวมไปทิ้งทีเดียวอะไรเงี้ยเนาะ ก็จะมีอีกหลายๆส่วนเนาะ มี HDPE มีกระดาษ มีกันกระแทกอะไรเยอะแยะ มีกระป๋องกระป๋อง การแยกขยะเนี่ยทำให้รู้เลยว่าข้อ 1 คือมันเปลืองพื้นที่มาก 2 คือมันเสียเวลามาก ทางที่ดีที่สุดเนี่ยเราพยายามบริโภคให้น้อยๆอันนั้นชีวิตจะดีที่สุดเนาะอ่ะตามมาดูตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการจัดการเครื่องมือแล้วก็วัสดุต่างๆ อย่างที่เห็นว่าเรามีพื้นที่อีกเยอะมากที่สามารถแขวนเครื่องมือได้ คือตอนนี้ผมอยู่ในภาวะที่ผมมี French cleat เยอะกว่าปริมาณเครื่องมือที่จะแขวนเนาะ เพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องมาออกแบบวิธีการแขวนอีกทีนึง อย่างตัวพวกที่แขวนสกรูเนี่ยครับ ผมก็ออกแบบที่แขวนขึ้นมาเอง ไอ้กล่องพวกนี้ผมซื้อมาใช่ไหม ผมก็ออกแบบที่แขวนขึ้นมาเอง แถวหนึ่งก็ใส่ได้ 5 กล่อง แถมกล่องพวกนี้วางได้ด้วยนะ ก็คือผมตั้งใจทำให้เวลาที่เราจะใช้เนี่ยเราหยิบไปเป็นแผงๆไปใช้ได้ เวลาที่เราจะขึ้นชิ้นงานเร็วๆ แต่ว่าเราไม่มีสกรูที่เหมาะสมเนี่ย บางทีมันต้องหยุดงานไปซื้อทำให้จังหวะมันเสียไปหมดเลยนะครับ ผมก็เลยพยายามจะมีสกรูหลาย ๆ แบบ อันนี้มันไม่ได้ครบทุกขนาดนะครับ แต่เป็นขนาดที่ผมใช้บ่อยๆ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมเริ่มสังเกตว่าผมมีเบอร์อื่นที่ผมใช้บ่อยขึ้นอ่ะ ผมก็จะไปซื้อไอ้กล่องใหญ่ๆแบบนี้ มาแล้วก็มาจัดอีกทีนึง อย่างพวก quick clamp อย่างเงี้ย ผมก็ทำร่องอะคริลิกไว้ติดกับไม้ แล้วก็มี 2 ชุดเนาะ มันก็มารับกัน แบบนี้ปั๊บ ส่วนด้านล่างตอนนี้ยังเละๆอยู่นะฮะ ยังไม่ได้จัดดีมาก แต่ก็เอาไว้เก็บเครื่องมือกับพวก fitting ที่เราสะสมเอาไว้แหละครับ ชั้นหน้าบ้านก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้อันดับต่อไปเนี่ยเรามาดู ภายใน shop กันบ้างดีกว่า เราจะเห็นว่าตอนนี้ใน shop ไม่มีไฟแล้วใช่ไหมครับ นั่นเป็นเพราะว่าตอนนี้ผมพยายามใช้ระบบ IoT ให้มันครบทั้งบ้านเลย คือตึกมันมีหลายชั้นใช่ไหมครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยผมทำงานใน shop แล้วแบบเอ้ยเดี๋ยวขอขึ้นไปใช้คอมแป๊บหนึ่งแล้วก็ทำงานแบบติดลมยาวเลยเคยเป็นไหม <laughs> แล้วเราก็จะลืมปิดไฟข้างล่างมันก็จะเปลืองไฟนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ในทุก ๆ ชั้นเนี่ยมันจะมี motion sensor หมด เวลาที่ไม่มีการเคลื่อนไหวนานๆเนี่ยไฟมันก็จะปิดเองโดยอัตโนมัติ แต่เวลาที่ผมจะใช้งานเนี่ยผมก็แค่เดินเข้าไปใน shop มันก็จะเปิดเองแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเราก็ทำงานสะดวกขึ้นมากโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเราลืมปิดไฟหรือเปล่า หลายคนที่ติดตามรายการเนี่ยน่าจะเคยเห็น shop มาหลายครั้งแล้วเนาะ แต่ผมยังไม่เคยอธิบายเลยว่าผมมีวิธีการจัดสัดส่วนยังไง ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้มันยังไม่ใช่ภาพสุดท้ายของ shop ที่ผมอยากได้นะครับ ตอนนี้ workflow มันยังไม่ค่อยนิ่งนะครับ แต่เดี๋ยวผมอัปเดตเท่าที่มันเป็นก่อนแล้วกันเนาะ อันดับแรกเลยคือสิ่งที่ผมอยากทำเนี่ยคือผมอยากจะ เปลี่ยนให้โต๊ะ MFT ของผมเนี่ยให้มันเคลื่อนที่ได้ ผมอยากจะทำเหมือนเป็นรถเข็นให้มันอ่ะ โดยที่รถเข็นเนี่ยมีลิ้นชักมีที่เก็บของแล้วก็มีล้อ เราสามารถที่จะเลื่อนโต๊ะนี้ออกมาเพื่อถ่ายรายการตรงกลางได้ ตอนนี้มันยังเคลื่อนย้ายลำบากอยู่ โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่ผมใช้ทำงานไม้เป็นหลัก ก็จะเป็นโซนแบบเหมือน action zone อ่ะ ที่ผมจัดอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวบ้านนะครับ มันมีบันไดอยู่นี้ใช่ไหมมันเหมาะที่เราจะเอาอะไรกว้างๆอ่ะไว้ฝั่งนี้ แนวมันจะได้เป็นแนวเดียวกันนะครับ ฝั่งนี้เนี่ย ผมก็จะเอาไว้เก็บ material แผ่นใหญ่นิดนึง อนาคตคิดว่าจะทำรถเข็นสำหรับใส่ไม้อัดเต็มแผ่น แล้วก็เหมือนพวกเศษไม้อะไรเงี้ยมาปักตรงนี้ รถเข็นเนี่ยก็จะเข็นไปข้างหน้าไปรับไม้ได้ แล้วก็เข็นมาเก็บตรงนี้ได้ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นฝั่งที่ใช้เก็บเครื่องมือที่ไม่ได้ใช้บ่อย แต่ว่าเวลาจะใช้เนี่ยก็สามารถยกออกมาใช้งานได้ง่าย หรือว่า จะใช้ตรงนี้เลยก็ยังพอได้นะครับ โดยที่ทุกอย่างเนี่ยมีล้อทั้งหมดแล้วฝั่งนี้นะครับสามารถเลื่อนออกมาได้ ชั้นนี้พยายามจะให้มันเป็นเครื่องมือเกี่ยวกับงานเหล็กที่ยังไม่มีเยอะมาก แต่อีกหน่อยเนี่ยเดี๋ยวมีตู้เชื่อมเนี่ยจะมาเก็บไว้ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนของการขัดแล้วก็ลับคมต่างๆ ตรงนี้ก็เป็น station ของ สว่านแท่นนะครับ คือโต๊ะเหล็กเนี้ยเป็นโต๊ะที่มาจากแบบ บริษัทแม่ผมเมื่อแบบ 10-20 ปีที่แล้วอ่ะมันยังแข็งแรงอยู่เลยแล้วมันเป็นโต๊ะที่รับน้ำหนักได้เยอะมากโต๊ะนี้แต่เดิมไม่มีล้อผมก็เอามาติดล้อให้มันเคลื่อนที่ได้เนาะ อีกอย่างหนึ่งจะสังเกตว่าผมเหมือนแบบซื้อเครื่องมือเป็นสีๆใช่ไหมแบบมีสายเขียวมีสายน้ำเงินอะไรเงี้ยนะครับต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย Festool เนี่ยซื้อเพราะว่าชอบระบบการจัดเก็บฝุ่นและก็การเคลื่อนย้ายของเขาทั้งหมดส่วน Sheppard เนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่ราคาย่อมเยาแล้วก็คุ้มค่าราคาแต่ Sheppard เนี่ยแล้วแต่ตัวเนี่ยต้องเลือกนิดนึงแต่ในอนาคตเนี่ยผมก็เล็งๆว่าจะขยายไปอยู่สายสีแดงบ้างสีเหลืองบ้างนะตอนนี้กำลังดูๆอยู่ว่าจะขยับขยายไปทางไหนที่พูดเนี่ยเพื่ออยากจะย้ำประเด็นที่ว่ามันไม่สำคัญว่าคุณจะใช้เครื่องมืออะไรมันสำคัญที่คุณใช้มันทำอะไรนะเพราะฉะนั้นจะถูกจะแพงจะสีอะไรก็ตามเนี่ยสุดท้ายขีดจำกัดมันอยู่ที่จินตนาการของเราโอเคนะครับ <laughs> โอเคอ่ะทีนี้ตามมาดูนี้ โอเคห้องนี้นะครับผมเรียกมันว่าห้อง wet room หรือว่าห้องเปียก <laughs> เนื่องจากว่ามันเป็นห้องเดียวที่ สามารถเปียกทั้งหมดแล้วแบบเทน้ำออกหลังบ้านได้เลยนะครับใจจริงเนี่ยอยากทำให้โซนนี้เป็นโซนที่เอาไว้ทำงานพวกงาน finishing งานสีงานอะไรอย่างเงี้ยอยากจะทำ spray booth หรือว่าตู้พ่นสีอะที่มีระบบระบายอากาศเพราะว่าเราอยู่ใกล้หลังบ้านมากเราก็สามารถต่อท่อจากหลังบ้านได้โดยที่ไม่ต้องยุ่งกับโครงสร้างของตึกมากแต่ตอนนี้โปรเจกต์ spray booth เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่แบบความสำคัญอยู่หลังๆเลยเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ finish ของเท่าไหร่เพราะฉะนั้นตอนนี้ห้องนี้เลยถูกใช้เป็นห้องปั๊มน้ำกับห้องเก็บของ <laughs> ถ้าเปรียบเทียบบ้านตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเลย แต่นี่เป็นเพียงแค่ชั้นหนึ่งเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าส่วนอื่นๆของบ้านเนี่ยมันเปลี่ยนไปถึงไหนแล้วบ้างอ่ะตามมาเลย ห้องนี้นะครับผมให้ชื่อมันว่า Project Lab ตามชื่อเลยก็คือเราจะเอาห้องนี้ไว้ทำโปรเจกต์ต่างๆนะครับโดยเน้นไปที่พวกงาน 3D Print งาน CNC งานอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆงานประกอบกลไกที่มันซับซ้อนนะครับรวมไปถึงงานหล่อซิลิโคนหล่อเรซินนะครับก็จะถูกทำในห้องนี้ด้วยห้องนี้เนี่ยตั้งใจว่าให้เป็นห้องที่มีฝุ่นค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับเวิร์กช็อปด้านล่างทางด้านนี้นะครับก็จะมีโต๊ะโปรเจกต์ที่เราเพิ่งทำเสร็จไปเนาะโต๊ะโปรเจกต์เนี้ยผมชอบมากเลยเพราะว่ามันทำให้ผมสามารถถ่ายวิดีโอจากมุมบนได้ง่ายแล้วก็มันเป็นโครงสร้างที่ให้แสงได้ดีมากๆตอนนี้ทั้งห้องเนี่ยนะครับผมใช้โต๊ะเนี้ยให้แสงเป็นส่วนใหญ่การที่ผมติดไฟเองเนี่ยทำให้ผมสามารถเดินระบบ IoT ใหม่เองได้ด้วยแต่ยังมีไอเดียจะปรับปรุงสิ่งนี้ให้ดีกว่านี้เนาะตอนนี้ยังไม่เสร็จดีสักเท่าไหร่เดี๋ยวติดตาม part 2ของสิ่งนี้นะครับจริงๆแล้วว่าผมมีโต๊ะโปรเจกต์แบบนี้2อัน ซึ่งเป็นโต๊ะที่เหมือนกันเดะเลยนะครับ เดี๋ยวสุดท้ายผมจะหาเวลามาเปลี่ยนสิ่งนี้ให้มีโครงสร้างเหมือนกับโต๊ะที่เราเพิ่งทำไป แล้วห้องนี้มันก็จะกลายเป็นเหมือนเวิร์กช็อปที่มีแสงพร้อมให้ถ่ายวิดีโอตลอดเวลานะครับ ตอนนี้มันยังใช้โคมไฟที่มันยังเห็นเฉพาะจุดอยู่เนาะ มาอีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือตรงนี้ ผมฝันที่จะมีแบบกำแพงที่เอาไว้เก็บชิ้นส่วนต่างๆ มานานมากแล้ว ซึ่งชิ้นส่วนที่ถูกเก็บตรงนี้มันจะมีหลายอย่างมาก ทั้งระบบท่อลมนะครับ switching power supply พวกมอเตอร์ต่างๆ เฟืองสายพาน ระบบไฟ ไมโครคอนโทรลเลอร์ แบตเตอรี่ สวิตช์และอุปกรณ์สายไฟต่างๆ นี่นะครับก็จะมีของ เยอะมาก แล้วนอกจากลิ้นชักพวกนี้นะ ผมก็ยังมีกล่อง อันนี้ด้วยนะครับ กล่องอันนี้เนี่ยเป็นกล่องที่ผมแยกสกรูไว้ อย่างกล่องนี้ก็เป็นกล่องสกรู M3 เนาะทำให้เวลาผมจะใช้สกรู M3 เนี่ย ผมยกไปทั้งกล่องเลย มันก็จะมีสกรู M3 ทุกแบบ สังเกตว่าข้างล่างอ่ะผมเก็บสกรูแต่เป็นสกรูเกลียวปล่อยเนาะ ข้างบนเนี้ยผมจะเก็บสกรูที่เป็นสกรูเกลียวละเอียดหรือว่าเกลียวเขาเรียกว่าสกรู machinery อะไรเงี้ยนะครับ และที่เจ๋งกว่านั้นก็คือผม label ทุกลิ้นชักเอาไว้นะครับว่ามันชื่ออะไรบ้าง แล้วผมก็บันทึกว่าของแต่ละอย่างที่ผมมีเนี่ยมันถูกเก็บไว้ในลิ้นชักไหน ถ้าผมอยากหาของเนี่ยผมแค่ไป search ใน Notion นะครับ มันก็จะบอกว่าของที่ผมหามันอยู่ลิ้นชักไหน เพราะว่าบางทีผมจำไม่ได้ ซึ่งถ้าคุณสนใจวิธีการใช้ Notion อย่าลืมติดตามรายการจัดการชีวิตของเรานะครับ นอกจากนั้นก็มี section ที่เราใช้เก็บโปรเจกต์ที่เรากำลังทำอยู่แต่ยังไม่เสร็จนะครับ เพื่อให้เราเข้าถึงโปรเจกต์พวกนี้ได้ง่ายแล้วก็เป็นระเบียบ โดยหลักเนี่ยโซนนี้ก็จะเป็นโซนนั่งทำงานเนาะ แต่ว่าจะมีอีกโซนหนึ่งก็คือโซนนี้นะครับ โซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่ผมรวบรวมเอาเครื่อง Digital Fabrication ทั้งหมดไว้ตรงนี้นะครับ อย่างที่เห็นใกล้ที่สุดเลยเนี่ยก็คือ Snap Maker เนาะที่เราเพิ่งประกอบกล่องกันไป อย่างตอนนี้ผมก็เซตให้เครื่องเป็นระบบ CNC เอาไว้นะครับ เพราะว่าผมอยากทดลองกัดบอร์ด PCB ด้วยเครื่องนี้ดู ตอนนี้ก็เลยกำลัง setting อยู่นะครับกำลังทดลองอยู่ ถัดมาก็จะเป็นเครื่อง Ultimaker S5 Bundle คือมี Material Station มาด้วย คือเครื่องนี้มันปริ้น2 Material พร้อมๆกันได้ เราอาจจะปริ้น PLA คู่กับ Material ที่มันละลายน้ำได้เนี่ย เพื่อให้เวลาที่เราปริ้นเราสามารถปริ้นของที่มันซับซ้อน แล้วเอาไปจุ่มน้ำให้ support มันละลายหายไปได้ แต่ไอ้ Material ที่มันละลายน้ำได้เนี่ย มันแพ้ความชื้นของเมืองไทยมากๆเลย เราเลยจำเป็นต้องมี Material Station ที่ช่วย ควบคุมความชื้น เพื่อเราสามารถเก็บเส้นละลายน้ำของเราไว้ได้นานขึ้นนะครับ เพราะมันแพง โอเค ถัดมาก็จะเป็นตู้นะครับที่ผมทำตั้งแต่ผมอยู่บ้านรามเลยตู้นี้เป็นตู้ 3D printer นะครับ บนตู้นี้ก็จะมีเครื่องที่ผมใช้บ่อยที่สุด ชอบที่สุดก็คือ Prusa i3 Mark 3 S นะครับ ถือว่าเป็นแรงหลักในการปริ้นของพวกเราเลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเครื่องที่เป็นระบบปิดหน่อย ระบบปิดหมายความว่ามันมีตู้ปิดนะครับทำให้อากาศภายนอกเนี่ยไม่เข้าไปกวน ก็จะเหมาะกับการปริ้น material ที่ปริ้นยากๆ เช่น ABS เป็นต้น ตัวนี้ก็จะเป็น Sindo Vox 1 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น XYZ DaVinci 1.0 Pro ที่เราเคย unbox กันไป สุดท้ายและในส่วนของ Project Lab ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมให้ชื่อมันว่า eWall เนาะ เราเคย ทำไลฟ์แล้วก็อธิบายเรื่องวิธีการสร้างไปแล้วนะครับ อันนี้มินกับผมช่วยกันสร้างเนาะเราตั้งใจจะให้มุมนี้เป็นมุมที่เราใช้ทำอิเล็กทรอนิกส์งานอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมบัดกรีหรือว่าการทดสอบ component ต่างๆทางอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมาทำมุมนี้ ตอนนี้ก็ยังโล่งๆนิดนึงเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำที่แขวนเครื่องมือที่มันเป็นกิจจลักษณะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ทำไปนะเครื่องมือมันเยอะมากอ่ะลืมพูดไปอย่างหนึ่งก็คือตู้นี้นะครับตู้นี้เป็นตู้ควบคุมความชื้นเนาะจริงๆแล้วมันเอาไว้เก็บพวกเลนส์กล้องพวกกล้องอย่างเงี้ยนะครับแต่หลักๆเนี่ยคือผมซื้อมาเก็บพวก filament ที่ดูแลยากๆแพ้ความชื้นเยอะๆแล้วก็แพงนะครับ ซึ่ง อันนี้ไม่แพงเท่าไหร่มันจะมีพวกอย่างเงี้ยพวกเส้น Color Fab Steel Fill Wood Fill นะครับ พวกเส้นแพงๆทั้งหลายสีแปลกๆเนี่ยเราก็พยายามเก็บให้มันดีๆหน่อย มันจะได้ใช้ได้นานๆนะครับ ถัดจากตู้ 3D Print มานะครับก็จะเป็นชั้นหนังสือเนาะที่เราเคยให้ดูหนังสือไปแล้วก็มีพวกบอร์ดเกมที่เราสะสมเอาไว้เล่นกันในทีม ที่ผมอยากจะให้ดูนะครับก็คือส่วนนี้ ตรงนี้เนี่ยตู้ 3D Print นะครับมันเป็นตู้ที่วางอยู่บนพื้นได้ตัวมันเองอยู่แล้วเพราะมันหนักมากเนาะ e-wall เนี่ยมันไม่มีผนังให้ยึดจริงๆผมก็เลยเอาเหล็กฉากนะครับมาเชื่อมระหว่างตู้ 3D Print เนี่ยเชื่อมไปยัง เหล็กฉากอีกเส้นหนึ่งตรงนี้แล้วเส้นเหล็กฉากเนี้ยก็ไปวางลงกับพื้น ตรงนี้นะครับ ทำให้เรามีเสาที่เหมือนกับสามารถติดตัว e-wall เนี้ยให้มันลอยอยู่กลางอากาศได้ ก็พูดง่ายๆคือมันก็เป็นสูตรระบบพึ่งพิงที่เราเคยทำมาแหละก็คือมีกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับเราก็ยังใช้โครงสร้างพวกนี้ติดไฟได้ง่ายอีกด้วย อีกสิ่งหนึ่งที่ภาคภูมิใจมากแล้วก็ชอบมากแต่ไม่เคยอวดให้ดูเลยนะครับก็คือสิ่งนี้อันนี้เนี่ยคือรางสำหรับวางม้วน filament ของผมเนาะมันคือท่ออลูมิเนียมนะครับที่ผมเอามายึดติดขอบสองข้างท่ออลูมิเนียมเนี้ยมันก็จะเอาไว้วาง filament ได้พอดีตอนแรกจินตนาการว่าถ้าใช้ท่ออลูมิเนียมแล้วเนี่ย เราสามารถดึง filament ออกมาให้มันหมุนอย่างนี้ได้เลยแต่ปรากฏว่าท่ออลูมิเนียมที่ผมเลือกมาเนี่ย แรงเสียดทานมันค่อนข้างสูงนะครับมันเลยหมุนยากมากผมก็เลยออกแบบสิ่งนี้ขึ้นมา ซึ่ง สิ่งนี้เนี่ยมันคือที่สำหรับงับเข้าไปในท่ออลูมิเนียมครับแล้วมันก็จะมี ลูกปืน2ด้านเอาไว้เป็นที่รองม้วน filament ให้มันหมุนง่ายๆนะครับซึ่งข้างในตรงนี้ก็จะเป็นลูกปืนอยู่เนาะ ก็นี่ก็ 3D Print ทั้งชิ้นมีแค่ลูกปืนกับสกรูที่เป็นเหล็กนะครับแล้วเราก็เอาอันนี้มา snap เข้าไปอย่างนี้ นี่ แล้วเราก็จะได้ที่สำหรับวาง filament ที่ลื่นมากๆ ชอบมากอันนี้ ส่วนข้างบนเนี่ยผมก็จะเอาไว้เก็บของต่างๆนะครับ เช่นพวกสาย HDMI สาย USB อะไรเงี้ยครับ ก็จะเอาไว้ แยกให้มันหาง่ายๆนะครับ ฝั่งที่เป็นตู้ 3D Print เนี่ยก็จะเป็นพวก filament ที่ยังไม่ได้แกะใช้เนาะ โอเควิดีโอตอนนี้น่านานพอสมควรเพราะว่ามันมีหลายอย่างให้โชว์มากเลย เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องนึงดีกว่า ห้องนี้นะครับก็คือห้องครัวนะเป็นฐานบัญชาการของคุณแอมเลยก็ว่าได้ เป็นห้องที่ขาวที่สุดในบ้าน เราทำทุกอย่างให้มันดูแบบ สบายตาที่สุดที่จะทำได้ เป็นห้องที่แสงสวยตอนกลางวันมากๆนะครับ เพราะว่ามีหน้าต่างเต็มหน้าอยู่ฝั่งหนึ่ง แล้วก็ห้องนี้เนี่ยเราให้ชื่อเก๋ๆว่า Low Waste Kitchen นะครับ เป็นห้องที่เราเอาไว้มานั่งกินข้าวกันประชุมกัน หรือว่าบางทีก็มานั่งเล่นบอร์ดเกมตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นห้องที่เราใช้ทำกับข้าวทำไมเราถึงเรียกว่า Low Waste Kitchen เพราะว่าเราอยากจะให้ห้องครัวนี้เป็นห้องครัวที่สร้างขยะน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ มาดูใกล้ๆดีกว่า คือห้องนี้ผมมีไอเดียหลายอย่างจะทำตรงนี้มากๆ อยากให้บริเวณที่ใช้ทำอาหารเนี่ย ผมอยากจะเอาโครงสร้าง เหล็กฉากของผมเนี่ยมันเนรมิตให้ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่ทำงานได้ดีมากขึ้น แต่เนื่องจากว่าตอนนี้มันยังพอใช้งานได้แล้วเรามีส่วนอื่นที่สำคัญมากกว่านี้นะครับ เราก็เลยยังไม่ได้ทำตรงนี้ให้ perfect มากนัก สิ่งที่อยากให้ดูคือตรงนี้ ด้านล่างเห็นไหมครับ เรามีที่แยกขยะเหมือนด้านหน้าบ้านเลย ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยขยะที่เกิดขึ้นนะครับ มันมักจะเป็นขยะที่เป็น พวก packaging พวกนี้เวลาเราทำอาหารเราซื้อมาเนี่ยมัน ถูกแกะที่นี่ถูกเอามาใช้ที่นี่ แล้วเราก็เอา packaging พวกนี้มาล้างที่นี่นะครับ ก่อนที่จะรวบรวมไว้ใต้ซิงค์พวกนี้แล้วเราค่อยเอาตะกร้าพวกนี้ไปเติมขยะที่หน้าบ้าน เพื่อรอวันที่เราจะเอาไปบริจาคหรือว่าไปขาย ส่วนเศษอาหารต่างๆเนี่ยเราจะเก็บไว้เพื่อไปทำปุ๋ยที่ Urban Farm ของเราเดี๋ยวพาไปดู และห้องถัดไปนะครับก็คือห้องนี้นั่นเอง Maker Studio นะครับ ห้องนี้เป็นห้องที่สบายที่สุดใน Maker Cave เหตุผลเพราะว่ามันเป็นห้องเดียวที่มีแอร์นะครับ แต่เดิมเนี่ยผมจะนั่งทำงานอยู่ใน Project Lab นะครับ เพื่อให้ผมอยู่ใกล้ๆเครื่อง 3D Print แล้วก็ Workshop แต่เนื่องจากตอนหน้าร้อนเนี่ยอากาศมันร้อนมากเลยนะครับ ผมก็เลยระเห็จมาอยู่ในสตูดิโอเนาะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานของผมนะครับ แล้วก็แต่ก่อนเนี่ยโต๊ะสีขาวเนี่ยเป็นโต๊ะประชุมอย่างเดียว ทุกวันนี้ผมก็แอบเอามาทำโปรเจกต์บ้างอะไรบ้าง แต่เดิมเนี่ยตรงนี้นะครับจะเป็นตรงที่ไปใช้ถ่ายรายการจัดการชีวิต แต่ว่าตอนนี้นะครับผมได้เลื่อนตำแหน่งไปนะครับให้ไปอยู่ใกล้ๆกับหน้าต่าง ซึ่งแสงสวยกว่าด้วย แล้วก็มันก็เป็นส่วนตัวกว่าอยู่ลึกกว่าทำให้ไปสามารถถ่ายรายการได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้น นี่ก็เลยกลายเป็นมุมของไปนะครับ ส่วนโต๊ะนี้ก็เป็นโต๊ะของเมย์นะครับ โต๊ะนู้นโต๊ะผมใช่ไหม โต๊ะนี้โต๊ะคุณแอม ที่สำคัญเลยคือห้องนี้เนี่ยมีทั้งทีวี แล้วก็มีเก้าอี้ La-Z-Boy ด้วย <laughs> ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ห้องนี้นะครับทำ game night ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเกมหรือว่าบอร์ดเกมหรือจะนั่งดูหนังเป็น movie night ก็ได้นะครับแล้วก็มีพื้นที่ให้ทั้งทีมเนี่ยนั่งได้สบายๆและอย่างที่เห็นนะครับว่าตอนนี้ห้องนี้ยังไม่ถูกทำให้เป็นโครงสร้างเหมือนเวิร์กช็อปเพราะฉะนั้นเนี่ยไฟที่เราใช้เนี่ยจะเป็นแค่โคมไฟแล้วก็softbox เป็นส่วนใหญ่เวลาที่เราจะถ่ายย้อนแสงแบบนี้นะครับบางทีมันก็จะดูมืดไปซะหน่อยเดี๋ยวต่อไปเราก็คงทำโครงสร้างห้องนี้แล้วก็จัดระบบ IoT ให้มันปึกกว่านี้นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นชั้นบนสุดที่เราเพิ่งทำโต๊ะสำหรับห้องเก็บของไปเนาะ คือชั้นนี้เนี่ยมันเป็นชั้นที่อยู่ใต้ดาดฟ้าเลยนะครับก็จะเป็นห้องที่ร้อนที่สุดในบ้านแล้วก็ชั้นนี้เนี่ย ตัวฝ้าเพดานเนี่ยมันยังมีการผุแล้วก็สึกกร่อนอยู่เยอะมากเรายังไม่ได้ทำการซ่อมแซมนะครับก็คิดว่าอันนี้ก็คงต้องรีบซ่อมแซมต่อไปนะเสียวพังเหมือนกัน ซึ่งอย่างที่บอกไปตอนที่เราทำโต๊ะตัวนี้นะครับว่าห้องนี้เราก็เอาไว้เก็บของที่ ไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่ายังจำเป็นต้องเก็บไว้อยู่เราเรียกว่า deep storage ก็คือการที่เก็บของแบบลึกอะแบบเอาของยากที่สุดไม่จำเป็นต้องเอาบ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ ติดกับห้องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่เปิดออกไปแล้วเป็นสวนเล็กๆของเราที่เราทำการทดลองเรื่องปลูกผักอยู่ ซึ่งสวนนี้เนี่ยเราก็เพิ่งทำการเดินระบบน้ำไปเนาะเดี๋ยวคงจะมีรายการวันเดียวเสร็จให้ดูเบื้องต้นว่าเราเดินระบบน้ำยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้สวนนะครับมันก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เพราะว่าเราก็เพิ่งทำมาได้ไม่นานเนาะอย่างที่เห็นตอนนี้แปลงปลูกเราเนี่ยคุณแอมก็เพิ่ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่งปลูกถั่วแล้วก็ไถกลบเพื่อตรึงไนโตรเจนในดินคือคุณแอมตอนนี้กลายเป็นนักทดลองเกี่ยวกับการหมักดิน <laughs> เขาหมักหลายอย่างมากอย่างที่บอกนะครับว่า low waste kitchen ของเราเนี่ยพยายามจะเก็บเศษอาหารทั้งหมดเศษอาหารพวกนั้นเนี่ยจะถูกเอามาหมักเป็นปุ๋ยที่ Urban Farm ตรงนี้นะครับแล้วก็จะปุ๋ยพวกนี้มาปรุงดินเพื่อใช้ในการปลูกผักให้เรากินต่อไปเนาะซึ่งตอนนี้เราก็ทำไปได้หลายหลาย crop แล้วนะครับก็กินผักกันไปหลายรอบแล้วแล้วเราก็ยังทดลองวิธีการปลูกผักอีกหลายๆแบบนะครับแต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสทำวิดีโอให้ดูเพราะว่าเรายังอยู่ในช่วงทดลองอยู่แล้วก็อยากจะสะสมความรู้สักนิดนึงก่อนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังสิ่งที่เราทำต่อไปก็คือทำให้ Urban Farm ของเราเนี่ยมีระบบรดน้ำอัตโนมัตินะครับเพราะว่าทุกวันนี้เรายังต้องใช้คนเข้ามารดน้ำอยู่ สุดท้ายนะครับโปรเจกต์หนึ่งที่ยังไม่ไปถึงไหนเลยของเราก็คือโปรเจกต์ดาดฟ้านั่นเองตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจว่าจะใช้ส่วนนี้เป็นส่วนของโปรเจกต์โซลาร์เซลล์แล้วก็ Urban Garden เหมือนกันแต่เนื่องจากสภาพเพดานของห้องข้างล่างเนี่ยเรากลัวว่าพื้นเนี่ยจะรับน้ำหนักได้ไม่มากนะครับเราก็เลยยัง pause ไปก่อนผมก็กำลังชั่งใจอยู่ว่าข้างบนเนี้ยเราจะสร้างอาหารแบบไหนดีจะปลูกผักแบบใช้ดินหรือไฮโดรโปนิกดีจริงๆไฮโดรโปนิกก็ดูง่ายกว่าเนาะแต่ว่าเราไม่สามารถสร้างปุ๋ยไฮโดรโปนิกได้ด้วยตัวเองนะครับในขณะที่เราสามารถเอาเศษอาหารมาทำปุ๋ยสำหรับการหมักดินได้ตอนนี้เราก็เลยปลูกในดินเป็นหลักแต่ถ้าทุกคนมีไอเดียหรืออยากแนะนำอะไรเรานะสามารถแนะนำมาได้เลยนะครับเพราะเราอยากได้ข้อมูลพวกนี้เพิ่มเหมือนกันยังมีอีกหลายๆโปรเจกต์มากๆที่อยากทำในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากรอจนถึง shop tour ครั้งต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยช่องทางการติดต่อเราหรือว่ารายละเอียดต่างๆภายในวิดีโอนี้นะครับอยู่ในคำบรรยายของวิดีโอเสมออย่าลืมกดดูนะครับแล้วมาพัฒนาไปพร้อมกันที่นี่ Meplus ครับ สวัสดีครับ